วันนี้เราเสนอไทยปราณท่าที่ 22 นะครับ เป็นท่าที่เราจะเอียงตัวแล้วก็เท้าชิดกันนะครับ ท่านี้จะสามารถ กระตุ้น เกี่ยวกับเส้นที่ทำให้ดวงตาเราสดชื่นแจ่มใสขึ้นครับ ท่านี้เริ่มด้วยการยืนตัวตรงนะครับ เท้าชิดกัน จากนั้นค่อยๆเอียงตัวไปทางด้านซ้าย เริ่มจากคอนะครับ ค่อยๆเอียงตัว ต่อเนื่องกันไปอกและเอวนะครับ มือไล่ไปตามขาให้มากที่สุด ส่วนแขนข้างขวานั้นเราก็ ไขว้หลังไว้เฉยๆ ไม่ต้องเกร็งนะครับ ผ่อนคลายอยู่ในท่านี้ ให้แรงโน้มถ่วงดึงตัวลงไป สัก 10 วินาที จึงค่อยๆคืนกลับ สู่ท่าเตรียมนะครับ แล้วก็ทำสลับกับ อีกข้างหนึ่ง ท่านี้ระวังนะครับว่าอย่าให้ ระดับสะโพกมีการบิด ให้อยู่ในแนวที่ตรงตลอดเวลานะ มันจะช่วยเพิ่มความคล่องตัวโดยรวม แล้วก็ทำให้เลือดไปเลี้ยงที่ศีรษะ สมองจะได้รับเลือดมากทำให้ มีอาการสดชื่นแจ่มใสตาสว่างได้ครับ คืนกลับสู่ท่าเตรียม ต่อไปท่า 23ท่าที่ 23 ครับท่านั่งเอียงตัว เราจะเริ่มด้วยการนั่งบนส้นเท้า แล้วก็กางเข่าแยกออกไปให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ จากนั้นเราจะเริ่มเอียงตัวไปพร้อมกับกางแขนนะครับกางแขนขวาขึ้น เอียงตัวไปทีละน้อยทีละน้อยต่อเนื่องกันไปอย่างช้าๆลงไปให้มากที่สุดนะครับ พักอยู่ในท่านี้ อย่าลืมว่าเราปล่อยเลยนะครับไม่ออกแรงงั้นคอ หน้าอกเอวก็จะเป็นส่วนโค้ง ค้างไว้ในท่านี้สักครู่หนึ่ง คืนกลับครับสู่ท่าเตรียม ก็จะยืดแขนตรงกลับสู่ท่าเตรียม ทำซ้ำกับอีกข้างครับ ท่านี้อย่าลืมพยายามก่อนทำเนี่ยตั้งเข่าให้มั่นเลยนะครับอย่าให้มีการเอ็นเอียง คืนกลับครับ ประโยชน์ของท่านี้นะครับก็จะทำให้มีการยืดหยุ่นของด้านข้างลำตัว นะครับก็จะ ทั้งสองท่านี้เลยจะทำให้เนื้อตัวเนี่ยยืดหยุ่นดีขึ้น แล้วก็มีการเลือดวิ่งไปเลี้ยงสมองเลี้ยงดวงตาได้มากขึ้นซึ่งก็เป็นผลทำให้สามารถป้องกันและรักษาอาการที่เกิดขึ้นทางตาได้ทั้งหมดเลยครับ